คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดประจำวัน อาจันทร์นะครับที่สาม มิถุนายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับจะชื่นชอบสูตรนะครับมังกรทองนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวย ชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดติดตาม กดแชร์นะครับให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็น กำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไป ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องก็ไม่ทำให้พี่น้องผิดหวังนะครับสำหรับข้อสอบไทย เม็ดเดียวได้อยู่ที่เก้านะครับมาเก้าสาม นะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีก็คอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรนะครับมังกรทองของลาวพัฒนานะครับ แอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับงวดที่แล้วก็เข้าชุดวินมังกรทองนะครับศูนย์สาม แปดสามมาเต็มเบ้ลเลยนะครับชุดวิน ก็ยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไปจับคู่เจ้าวินนะครับคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรแอดก็บวกสูตรออกไปเรียบร้อยแล้วไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนา เลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหรือว่าเดือนห้า นะครับสำหรับเดือนห้านะครับผมก็ไม่ทำให้ซีพี่น้องผิดหวังนะครับ เข้ามากกว่าหลุดนะครับเดินทางมาถึงสิบสามครั้งนะครับผมเข้าสิบเอ็ดพลาดสอง ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับเข้าหน้าเข้าหลังก็ทางก็ถือว่าเข้าสำหรับหลุดเลยที่ไม่มานะครับก็คือสองครั้งนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ สิบสามเข้าสิบสอง สิบสามเข้าสิบเอ็ด นะครับอ่า สำหรับข้อสอบนะครับล่าสุดวันที่สามสิบเอ็ดค่อนข้างน่าสะพรึงกลัวนะครับโหดมากเลยนะครับออกมาแปด สาม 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 ศูนย์ สามบางที่เอาแปดสามเป็นข้อสอบล่างบางที่เอาสามสามสำหรับสามศูนย์สามบนด้วยกันงวดนี้เข้าเฉพาะชุดรองของเรานะครับแปดสาม เม็ดเดียวเม็ดเดียว เรียบร้อยเดสมอลลี่เข้าเฉพาะแปดสามตัวกันตัวเจาะให้ด้วยนะครับ สำหรับศูนย์สามแล้วก็แปดสามเข้าชุดวินตารางวันของมังกรทองนะครับท่านไหนจะชุดวินไปจับแตกนะครับศูนย์สาม แอดก็ยินดีด้วยนะครับแอดจับไม่โดนนะครับ จับได้เฉพาะแปดสามมันไปออกฝั่งข้างหน้านะครับ ก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรมังกรทอง นะครับแอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นสูตรตารางวันนะครับช่องแอดมินคิมนำโชคพารวย เป็นสูตรตารางวันของมังกรทองนะครับแอดมีสามสูตรมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดี ใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้ใช้ได้ข้อสอบไทยและลาวพัฒนาเท่านั้นเป็นเลขกำลังวันนะก็จะมีวันจันทร์ อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับข้อสอบออกวันไหนนะครับแอดก็จะใช้สูตรตารางวันแล้วก็เลขผสมนะครับผสมมาด้วยนะครับบางทีก็จะมีเลขผสมแสงมาให้นะครับ ก็มาจะสรุปย่อดูสำหรับวันศุกร์นะครับข้อสอบออกศูนย์สามสามศูนย์เลขชุดวินในตารางเต็มเบล นะครับแปดสามก็ได้นะครับเก็บแตกสามตัวนะครับ สี่ศูนย์สามนะครับมันมาตองนะครับมันมาหามนะครับสามศูนย์สาม เข้าเฉพาะศูนย์สามนะครับสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบจับวินสำหรับแปดสามเข้าตัวเจาะนะครับไอ้คิมเจาะกันให้อยู่นะครับตัวเจาะกันของเราเข้าแปดสามฝั่งหน้านะครับฝั่งสปปลาวได้ไป นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นวันอ่า วันเสาร์นะครับผมของรัฐบาลไทยออกวันเสาร์มานะครับผมสองสี่สี่สองล่าง นะครับชุดวินก็เข้าเม็ดเดียวไอ้คิมใช้เลขผสมนะครับได้เก้าเม็ดเดียว นะครับไม่ได้เก้าสามเลยได้เก้าสอง นะครับเม็ดเดียวสายวิ่งได้ นะครับสำหรับชุดวินแตกนะครับสี่สองสำหรับข้อสอบไทยวันเสาร์ ต่อไปนะครับก็จะเป็นวันที่อ่า วันจันทร์นะครับของข้อสอบลาวพัฒนาก็จะมีเลขเก้าเลขห้าเลขเจ็ดเลขสี่เลขหกเลขสองกับเลขศูนย์คือเลขส่วนเกิน สามารถจบคู่จบวินได้เหมือนกันนะครับวันนี้เอ็กก็จะคัดลงชุดวินในตารางวันของมังกรทองหกตัวสูตรจากทางช่องหนึ่งตัวเลขที่บวกออกมาได้มากที่สุด รวมกันเป็นหกตัวนะครับก็จะมีเลขศูนย์ เลขเจ็ด เลขเก้าเลขสามนะครับเลข หกนะครับแล้วก็เลขห้า นะครับจดไว้แคปไว้ สำหรับเม็ดเดียวเน้นๆสายวิ่งสายรูดเน้น ชอบก็ตามนะครับเน้นรูดอยู่ที่เก้า นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางนะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับจะเจาะให้แค่สามคู่นะครับผมพี่พี่น้อง สำหรับหน้าห้องนะครับจะเจาะให้ประมาณ สามนะครับในกลุ่มเจาะห้าคู่ถึงหกคู่นะครับเจาะสามคู่โอกาสพลาดมันจะเยอะนะพี่พี่น้อง ถ้าเจาะห้าคู่หรือว่าหกคู่โอกาสมันก็จะน้อยนะครับ จัดเข้ามันก็โอเคอยู่ นะครับประมาณนี้นะครับก็จะมีศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด เก้าหรือพี่น้องนะครับกลัวพลาดนะครับก็จะจัดเต็มเป็นศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า สี่ เก้า สองที่คัดออกก็ได้นะครับถ้ากลัวพลาดเนาะหรือว่ารูดเก้า นะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบเก้านะครับผมแม่คิมจะลองให้บางทีก็มาชุดรองนะครับอันนี้คือรองนะครับจะเจาะให้ก็จะมีศูนย์ สามระวังสาม สาม หกนะครับแล้วก็สาม เก้านะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเด่น นะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบสามแล้วก็เก้านะครับตัวสุดท้ายจะลองให้กูเจ็ดนะครับบางทีก็มาชุดรองนะครับ บางทีก็มาทั้งสามตัวเลยนะครับบางทีก็มาสองตัวเลยนะครับสำหรับหลุดเลยยังนะครับงวดที่แล้วก็ มาสามแปดนะครับแปดสามนะครับ เกียบหลุดนะครับงวดที่แล้วแต่ว่าเข้าตัวรองอย่าลืมชุดรอง บางท่านก็ถามเข้ามานะครับสำหรับตัวเด่นก็ระวังหก เก้า เจ็ด เก้า สาม หก เก้า สาม เจ็ด สาม เจ็ด หกนะครับ บางท่านก็ถามเข้ามาทำไมเม็ดเม็ดเดียวทำไมมันเยอะจังแอดทำไมมันมีเก้าคู่นะครับนะครับบางท่านก็ถามอย่างนี้เม็ดเดียวเน้นๆนะครับผมก็คือเก้าห้ามเอาตัวอื่น อ่าเก้าตัวเดียวเลย ห้ามเอาเก้าศูนย์ห้ามเอาเก้าหกห้ามเอาเก้าสามเม็ดเดียวคือเก้านะครับรู้เรื่องเนาะบางท่านไม่เข้าใจคำว่าเม็ดเดียว เม็ดเดียวทำไมเยอะอันนี้คือตัวรองนะครับสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบชุดรอง นะถ้าไม่ลองให้พี่น้องเอาแอดคิมขอลองหน่อยเม็ดเดียวกลัวหลุดประมาณนั้นก็ใจทั้งสองฝั่งสำหรับคนที่ชอบเม็ดเดียวแบบตัดขาดจิ้งดิ้งเลยก็คือเก้า เนาะมันก็สอบไทยนะเก้าเม็ดเดียวก็ไปวิ่งนะครับสายวิ่งเขาก็วิ่งไม่งงเนาะนะครับผมบางท่านนะงงเม็ดเดียวเต็มกระดาษเลยอ้าวตัวกันเขาเจาะให้กันบางท่านบางท่านก็บอกอยากให้กันให้ด้วยนะถ้าท่านชอบเม็ดเดียวก็คือเก้าเนาะไม่บูลลี่เนาะอ่าให้เข้าใจเวลาแอดอธิบายด้วยนะครับบางท่านไม่เข้าใจเลยเวลาแอดอธิบายนะไม่ฟัง ฟังแค่ว่าเม็ดเห็นมัน มีเจ็ดสามด้วยมีหกสามก็บอกว่ามันเยอะประมาณนี้ตัวเดียวคือเก้านะครับผมตามนี้เนาะสำหรับพี่ซีพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบแอดจับให้เอาชุดวินไปละเลงเลยนะครับเหมือนงวดที่แล้วชุดวินละเลงก็มาศูนย์ สามแล้วก็แปด สามนะ สำหรับสุดจอสี่ตัวนะครับก็จะมีสอง เจ็ด เลขในตารางนั่นแหละที่คัดออกไป หก เจ็ด ศูนย์ ห้า เก้า หกนะครับเลขในตาราง แล้วก็เจ็ด เก้า เก้า เจ็ดเลขหาม สำหรับหกตัวนะครับก็จะเป็นศูนย์ หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หก เจ็ด เก้า เก้า สี่ นะครับสำหรับหกตัว สำหรับเบิ้ลนะครับผมก็ระวังเก้าเก้า หกหกกับหัวด้วยนะครับตัวเดียวกัน สาม สาม แล้วก็เจ็ด เจ็ดให้สี่คู่นะครับสำหรับสายเบิ้ลนะครับตามนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะจากทางช่องนะครับงวดที่แล้วรัฐบาลไทยเม็ดเดียวก็มาเก้านะครับถ้าชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด subscribe ชุดชุดบินก็มาสี่สองนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามาชื่นชอบสูตรเม็ดเดียวจากทางช่อง เอ็กซ์ นำโชคพารวยชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับมานำเสนอนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ไม่รักอยากข้อสอบเลขวิ่งชอบเลขวิ่งว่างวิ่งบนคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปแอดก็จะไปคิดค้นหาข้อสอบเลขวิ่ง เอฟ ซี พี่น้องรับชมในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้มีคิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ